ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय।
สวัสดีครับ เข้าสู่ชมรมโหราออนไลน์สากลโชคมงคลชัยชนะ หรือชมรม M2Face.com ep1 วิธีการเข้าใช้โปรแกรมตรวจดวงฟรีหลายโปรแกรมแบบถาวรใน M2Face
हर हर
เมื่อเข้าสู่คำว่า www.m2face แล้วก็จะขึ้นหน้าตามที่กล่าวดังต่อไปนี้ที่เห็นกันอยู่นะครับ
भोले नमः शिवाय।
วิธีการเข้าใช้โปรแกรมตรวจดวงฟรีหลายโปรแกรมแบบถาวรใน M2Face ก็ท่านจะต้องเข้าไปพิมพ์นะครับ search คำว่า www.m2face.com นะครับ แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับเพื่อเปิดบัญชีใหม่ เมื่อเปิดบัญชีใหม่เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าข้างในดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะทำเป็นขั้นตอนขั้นตอนให้ได้เรียนรู้กันครับ เข้าใช้โปรแกรมแบบถาวรใน M2Face เข้าสู่ระบบ M2Face นะครับ ได้ฟรี โดยต้องทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ www.m2face.com ทำการกรอกข้อมูลเปิดบัญชีผู้ใช้ใหม่ แล้วจึงทำการเข้าใช้งานได้เลย ครูจะทำตัวอย่างขั้นตอนการขอเปิดบัญชีใหม่ M2Face ให้ลองทำดูกันดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 เข้าไปที่เว็บไซต์ m2face.com นะครับ แล้วก็จะปรากฏหน้าดังต่อไปนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ตามรูปเมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์ M2Face หน้าที่ขึ้นมาก็จะขึ้นมาให้ผู้ที่ได้เคยเปิดใช้ M2Face เรียบร้อยแล้ว ช่องแรกให้กรอกเบอร์โทรตอนที่สมัครในครั้งแรก ช่องแรกนี้นะครับ ดูตามลูกศรนี้นะครับ และช่องที่ 2 ให้กรอกรหัสผ่านหรือเบอร์โทรลงไปที่เคยสมัครนะครับ ลงทะเบียนในครั้งแรกนะครับ แล้วติ๊กนะครับ ติ๊กถูกเพื่อจดจำนะครับ ติ๊กถูกสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อจดจำฉันจะได้เวลาเข้าเว็บไซต์ในครั้งหน้าไม่ต้องพิมพ์รหัสใส่ซ้ำลงไปให้เหนื่อยนะครับ ก็คือพอเปิดพิมพ์คำว่า M2Face ก็จะมีรหัสusername รหัสผ่าน แล้วเราก็จะเข้าระบบได้เลยนั่นเองนะครับ หลายท่านที่เข้ามาใช้ระบบในครั้งแรกไม่เข้าใจนึกว่า M2Face คือ Facebook ขอตอบว่า M2Face ไม่ใช่ Facebook นะครับด้วยเหตุนี้การเข้าใจผิดพอเปิดหน้าเว็บปุ๊บนะครับเอารหัสผ่าน Facebook ที่ใช้อยู่มาใส่เลยอันนี้ผิดนะครับหลายท่านมักจะทำกันแบบนี้นะครับ เข้าด้วยรหัส Facebook ไม่ได้นะครับเพราะ M2Face ไม่ใช่ Facebook นะครับแต่การใช้งานจะคล้ายๆกันแค่นั้นเองนะครับให้นักศึกษาจำไว้ตรงนี้นะครับ หากพอเข้าเว็บไซต์ M2Face แล้วขึ้นหน้าให้กรอก User และรหัสผ่านตามรูปฝ่ามือนี้นะครับหากท่านยังไม่เคยเปิดบัญชีผู้ใช้ใหม่ M2Face มาก่อนท่านต้องไปเข้าที่ข้อความด้านล่างสร้างบัญชีใหม่นะครับข้อความด้านล่างสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้ว่าที่เขียนว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนสร้าง ให้สร้างบัญชีใหม่ตรงนี้นะครับเพื่อทำการกรอกข้อมูลบัญชีใหม่ซะก่อน แล้วตอนสร้างบัญชีใหม่แนะ นะว่าให้กรอก user และ password ด้วยเบอร์นะครับเนี่ยช่องบนช่องล่างเนี่ยด้วยเบอร์โทรศัพท์เหมือนกันทั้งสองอย่างเลยครับเวลาใช้ระบบจะได้ง่ายนะครับไม่หลงลืมหรือกลัวจะหลงลืมก็ให้บันทึกเอาไว้ที่ไหนก็ได้เพื่อการลืมรหัสผ่านจะได้เข้าไปดูได้นั่นเองนะครับ
ॐ नमः
เปิดขอเข้าใช้บัญชี My M2Face นะครับก็เราก็จะทำการนะครับนี่นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับมุมฝามือนะครับที่เขียนว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนแล้วก็ให้สร้างบัญชีใหม่คือคลิกคำว่าสร้างบัญชีใหม่นะครับจะไปกรอกสองแถวด้านบนนี้ไม่ได้เพราะสองแถวด้านบนหมายถึงนักศึกษาผู้ที่ได้ทำการ เคยลงทะเบียนแล้วแล้วก็มีรหัสผ่านนะครับมี user นะครับหรือรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็กรอกใส่ได้เลยแต่ผู้ที่เพิ่งเข้าใช้งานใหม่นะครับยังไม่เคยต้องใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับก็คือนี่นะครับตรงดูตามลูกศรนะครับสร้างบัญชีใหม่ตรงนี้นะครับที่ครูวงไว้นะครับ
शिवाय।
เมื่อคลิกตรงคำว่าสร้างบัญชีใหม่ขึ้นแล้วก็จะขึ้นรูปดังต่อไปนี้นะครับ คลิกเลือกข้อความด้านล่าง ขวามือตามรูปด้านบนข้อความสร้างบัญชีใหม่แล้วจะขึ้นหน้าให้กรอกข้อมูลบัญชีใหม่ดังนี้นะครับตะกี้ที่คลิกนะครับก็คือ ข้อที่1นะครับให้กรอกชื่อลงไปนะครับ ช่องถัดมาให้กรอกนามสกุลนะครับช่องที่3ใส่เบอร์โทรนะครับ4ลำดับที่4ก็คือให้ใส่เบอร์โทรเหมือนกันนะครับก็คือ3กับ4ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เลยนะครับเพื่อเวลาเข้าระบบครั้งหน้าเราก็จะเอาเบอร์โทรมาใส่ทั้งตรงส่วน user และรหัสผ่านนะครับส่วนคำว่าชื่อนะครับชื่อกับนามสกุลนี้จะเป็นชื่อกับนามสกุลที่อยู่บนโปรไฟล์นะครับไม่ใช่เป็น user name หรือรหัสผ่านนะครับหลายคนไม่เข้าใจนะครับพอเข้าให้กรอก user name กับรหัสผ่านก็เอาชื่อมาใส่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับต้องเอา เบอร์โทรนะครับที่ลงไว้แล้วก็ รหัสผ่านก็เป็นเบอร์โทรเหมือนกันนะครับตอนสมัครนะครับข้อที่5ต้องระบุเลือกเพศเช่นเพศหญิงก็ให้คลิกเลือกที่เพศหญิงเพศชายก็ให้คลิกเลือกที่เพศชายตรงคลิกที่ตัว ตรงนี้นะครับตามลูกศรนี้ เสร็จแล้วนะครับก็ข้อที่6ก็คือให้ติ๊กถูกตรงนี้ นะครับแล้วก็ข้อที่7คือคลิกที่ปุ่มสมัครนะครับข้อที่6นะครับติ๊กถูกตรงปุ่มสี่เหลี่ยมทั้ง2ปุ่มนะครับแล้วก็ข้อที่7คลิกที่ปุ่มสมัครก็จะขึ้นหน้าดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อทำครบขั้นตอนตามรูปแล้วให้จดตัวเลขในขั้นตอนที่3และ4อันเป็นตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของท่านที่ท่านได้กรอกใส่ลงไปเป็นอันเป็นเบอร์เพียงเบอร์เดียวกันทั้งขั้นตอน3และขั้นตอน4นะครับเพื่อให้จำง่ายนะครับแล้วก็ให้บันทึกเก็บเอาไว้ด้วยนะครับหากต่อไประบบมีการถามให้กรอกข้อมูล2ช่องอันได้แก่ช่อง User และช่องรหัสผ่านนะครับก็ให้ท่านนำเอาตัวเลขเบอร์โทรของท่านกรอกใส่ลงไปทั้ง2ช่องเหมือนกันเลยกับที่ใช้ตอนลงทะเบียนนะครับแล้วทำการคลิกเข้าระบบก็จะเข้าใช้งานระบบได้เลยทันทีนั่นเองนะครับ
Om Namah Shivaya. Har Har.
เมื่อทำขั้นตอนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับกรอกข้อมูลคลิกสมัครแล้วก็ต่อมานะครับลำดับต่อไปก็จะขึ้นหน้าตามที่เห็นนะครับเมื่อท่านคลิกลำดับที่7คือปุ่มสมัครเรียบร้อยแล้วก็จะปรากฏหน้าตามที่ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับก็คือจะมี3ขั้นตอนคือขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1ข้อที่1นะครับให้ทำการกดปุ่มรูปกล้องเพื่อทำการเอารูปโปรไฟล์ที่ต้องการใส่ลงไปในครั้งแรกคล้ายๆกับตอนสมัคร Facebook นะครับแต่นี่ไม่ใช่ Facebook นะครับแต่ทำคล้ายๆกันเห็นไหมครับตามลูกศรนี้แล้วก็ข้อที่2คลิกปุ่มขั้นตอนถัดไปเมื่อใส่รูปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่อไปนี้นะครับในหน้านี้นะครับทางขวามือนะครับนักศึกษาดูเอาในหน้านี้ตามรูปข้างต้นให้ทำ2ขั้นตอนนะครับได้แก่ขั้นตอนที่1นะครับ คลิกปุ่มรูปกล้องนะครับก็คือเรียบร้อยด้านขวามือในช่วงไหล่ของรูปในวงกลมนะครับก็คือหมายถึงว่าหน้าที่ผ่านมานะครับหน้าที่ผ่านมาครูได้อธิบายแล้วก็มาขั้นตอนนี้เลยนะครับขั้นตอนนี้นะครับก็คือขั้นตอนที่2เมื่อคลิกมาแล้วเนี่ยนักศึกษาก็กรอกนะครับข้อมูลต่างๆเช่นกรอกประเทศนะครับ เช่นประเทศไทยก็เสร็จประเทศไทยเมืองอะไรสมมติเราเป็นกรุงเทพก็ใส่กรุงเทพนะครับภูมิลำเนาอะไรส่วนไม่ต้องกรอกทั้งหมดนะครับไม่ต้องกรอกทั้งหมดเมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาคลิกปุ่มคำว่ากรอกข้อมูลเสร็จเลือกคลิกปุ่มขั้นตอนต่อไปนี้นะครับตามลูกศรนี้นะครับพอคลิกแล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะครับขึ้นหน้านี้คือหน้าขั้นตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ การกรอกข้อมูลเพียงคร่าวๆ กรอกทั้งหมดไม่ต้องกรอกทั้งหมดที่ผ่านมาไอ้หน้านี้ครูได้อธิบายหน้าที่ผ่านมานะครับหน้านี้คือหน้าที่3นะครับก็คือ ขั้นตอนนี้เมื่อ จะมีการเพิ่มเพื่อนนะครับ จะมีการเพิ่มเพื่อนก็จะขึ้นว่าข้อความว่าเพิ่มเพื่อนนะครับจะเพิ่ม1คน2คน3คนอะไรก็แล้วแต่นะครับพอเป็นพิธีก่อนนะครับกรอกอย่างน้อยเพิ่มเพื่อน1คนนะครับแล้วก็ทำการคลิกปุ่มนะครับเสร็จสิ้นนะครับเมื่อคลิกปุ่มเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายตามรูปในข้างต้นนะครับนักศึกษาทำการเลื่อนหน้าดังกล่าวและคลิกปุ่มเพิ่มเพื่อนอย่างน้อย1รายการก็จะเพิ่มกี่รายก็ได้เพื่อให้เกิดสังคมใหม่ในการเปิดบัญชีใช้ใหม่แล้วสุดท้ายให้คลิกที่ปุ่มสีแดงเสร็จสิ้นก็จะขึ้นรูปหน้าโปรไฟล์อันเป็นหน้าไทม์ไลน์แรกของผู้เปิดใช้บัญชีดังต่อไปนี้นะครับ นี่นะครับรูปหน้าโปรไฟล์นะครับก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ เราก็จะมีโปรแกรมให้ใช้ฟรีนะครับตั้งแต่โปรแกรมแรกตามลูกศรโปรแกรมที่1โปรแกรมที่2โปรแกรมที่3โปรแกรมที่4โปรแกรมที่5ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด5โปรแกรมนั่นเองนะครับนักศึกษาก็เข้าไปใช้งานเข้าไปเล่นได้นะครับเข้าสู่หน้าโปรไฟล์ส่วนตัวของท่านก็ให้เข้าตรงช่องนี้นะครับดูตามลูกศรนะครับก็ไปดูที่โปรไฟล์ได้นะครับถ้าจะกลับมาคลิกที่หน้าไทม์ไลน์เพื่อเกิดหน้านี้ก็คลิกตรงนี้นะครับส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่สามารถแชทคุยกันได้นั่นเองนะครับ
भोले नमः शिवाय।
ในรูปหน้าไทม์ไลน์ของผู้ใช้ใหม่และผู้ใช้เก่า M2Face ของแต่ละท่านนะครับจะประกอบไปด้วย ด้านหน้าตรงกลางหน้าไทม์ไลน์ด้านบนสุดไล่ลงมาจะมีโปรแกรมต่างๆที่เปิดให้ใช้ฟรีเมื่อเขาใช้ระบบ M2Face ดังมีชื่อโปรแกรมตามลำดับนักศึกษาลองเลื่อนและคลิกเข้าไปดูกันได้นะครับโปรแกรมที่1คือโปรแกรมผูกดวงจากราศีอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ควบคู่กับไฟตำราวิชาโหราตาทิพย์พระอินทร์สูตรลับอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีโปรแกรมอื่นๆอีกนั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับโปรแกรมนี้นะครับที่ครูพูดตะกี้ก็เราก็ลองคลิกเข้าโปรแกรมแรกเลยคลิกเข้าไปดูก่อนว่าโปรแกรมแรกนี้เป็นอย่างไรนะครับพอคลิกเข้าไปปั๊บก็เมื่อนักศึกษาคลิกเข้าไปสู่โปรแกรมที่1แล้วก็จะขึ้นหน้าโปรแกรมให้เริ่มต้นใช้งานนะครับ ตั้งดวงนะครับ ตา หรือผูกดวงได้โดยที่ให้สังเกตดูนะครับว่าโทรศัพท์ในบางเครื่องนะครับระบบโทรศัพท์ช้าแม้ว่าอินเทอร์เน็ตจะแรงแต่เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าการโหลดขึ้นหน้าโปรแกรมก็จะช้าตามรุ่นโทรศัพท์ไปด้วยโทรศัพท์บางรุ่นนะครับย้ำนะครับคลิกเปิดแล้วขึ้นหน้าโปรแกรมเลยทันทีโทรศัพท์บางเครื่องเปิดแล้วต้องรอรัน 1-2 ถึง 3 นาทีก็ เลยก็มีนะครับครูเคยเจอแบบนี้มาแล้วนะครับหากเป็นเช่นนั้นไม่ต้องพะวงนะครับบางครั้งไม่ใช่เกิดเพราะอินเทอร์เน็ตแรงหรือไม่แรงนะครับแม้บางเครื่องใช้อินเทอร์เน็ตแรงแต่เป็นเครื่องโทรศัพท์รุ่นเก่าๆระบบอาจไม่ค่อยดีก็ต้องคลิกแล้วรอตามที่ครูกล่าวมาแล้วนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจในข้อนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับเมื่อหน้าโปรแกรมขึ้นแล้วจะขึ้นมาตามรูปดังต่อไปนี้นะครับนี่ อันแรกนะครับโปรแกรมอันแรกที่ครูคลิกให้ดูก็จะขึ้นหน้าตามรูปนี้นะครับ เมื่อขึ้นรูปโปรแกรมตามรูปในข้างต้นขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้นักศึกษาลองกรอกข้อมูลทั้ง ตั้งดวงชะตาใส่ลงไปแล้วทำการคลิกปุ่มคำนวณโดยนักศึกษาจะต้องทำการกรอกเลขท้ายนะครับ3ตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนอันเป็นเลขบัตรของเจ้าของดวงชะตาเสร็จแล้วให้เลือกเพศเจ้าของดวงชะตานะครับ ตอนนี้เลือกเพศนะครับ แล้วก็กดคลิกปุ่มคำนวณนะครับ ก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ เห็นไหมครับพอคลิกปุ่มคำนวณสมมติว่าครูตั้งดวงสมมติว่า เลข13หลักของบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพศหญิงนะครับ เลข3ตัวสุดท้ายก็คือหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยยกตัวอย่างนะครับ หลักร้อยนะครับอันนี้ครู ตัวเลขกับรูปนี้ครูอาจจะใส่ผิดนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวเลขนะครับ หลักร้อย152ในที่นี้แต่ในโปรแกรมนี้ครูตามรูปนี้ครูใส่ผิดนะครับนักศึกษาก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ กรอกเลขตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเลข ยกตัวอย่างว่า552นะนั่นเองพอแล้วก็เพศหญิงพอคลิกคำนวณก็จะขึ้นตามรูปนี้นะครับ แต่ในตัวอักษรนี้ครูอาจจะพิมพ์ผิดนะครับ อาจจะพิมพ์ผิด ในคลิปในรูปในคลิปนี้นักศึกษาก็ไม่ต้องพะวงนะครับ เห็นไหมครับก็จะขึ้นรูปตามนี้นะครับ ตามเลขบัตรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือโปรแกรมต่างๆนะครับ นักศึกษาจะเข้าใช้ได้นักศึกษาก็ต้องลงทะเบียน M2FACE กันก่อนนั่นเองนะครับ ถ้านักศึกษาได้ลงทะเบียน M2FACE เรียบร้อยนะครับ นักศึกษาก็จะสามารถเข้าใช้โปรแกรมต่างๆได้มากมายนะครับ ก็สุดแล้วแต่ว่านักศึกษาจะ เลือกใช้โปรแกรมอะไรนะครับ แต่กรณีลักษณะแบบนี้นะครับ นักศึกษาใน EP 1 นะครับ ก็พูดแต่คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใน EP 2 EP 3 EP 4 เนี่ยครูจะ สอนแนะนำการใช้แต่ละโปรแกรมแต่ละโปรแกรมทั้งโปรแกรมที่ 1 2 3 4 5 นะครับ ทั้ง 5 โปรแกรมเนี้ยให้ใช้ได้อย่างละเอียดแล้วนักศึกษาจะเข้าไปสู่ขั้นตอนของการเรียนวิชา เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ ดวงชะตา กราฟอินทาราศีจักรหรืออะไรต่างๆ ต่อมีอะไรได้อย่างง่ายดายโดยที่นักศึกษาไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการใช้โปรแกรมนะครับ ใช้ฟรีตลอดนั่นเองนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ สรุปนักศึกษาจะต้องเข้าระบบ M2FACE ให้เป็น และต้องเข้าใช้โปรแกรมต้องลงให้เป็น และนักศึกษาก็จะสำเร็จในเบื้องต้นในการก้าวเข้าสู่วิชาความรู้ในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆต่อไปนั่นเองนะครับ ครูปรมาจารย์เจียระไนโชคมงคลชนะขออวยพรให้ศิษย์ทุกคนจงประสบความสำเร็จในวิชาที่ตั้งใจเรียนให้ถึงขั้นสูงสุด แล้วเป็นสุดยอดอาจารย์ชั้นเอกในศาสตร์มูเตลู สายการพยากรณ์ดวงชะตาด้วยกันทุกคนนะครับ สำหรับ EP 1 นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
नमस्तस्यै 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 नमो।